อันนี้ส่งไปให้ปะแบบนี้เลย
อันนี้มันสำหรับส่ง
ไม่ต้องมีอะไรเลย
มันมันแล้วแต่ประเทศมันจะแล้วแต่บริษัทแต่ละประเทศอ่ะอันนี้มันน่าจะเป็นโซนยุโรป
อืมก็จริง
แบบนี้ครับ
ไทยของไทยต้องมีแปะๆรูปแบบนี้ปะ
ของไทย ของไทยต้องมีหน้าไม่มีหน้าไม่ได้เอ้ยมันก็ได้แหละแต่ต้องมีหน้าจริงๆของไทยต้องมีหน้าจริง
เออ อืม ทำไมเขาอยากคัดต้องคัดเลือกจากหน้าตาแล้วเหรอวะ
ๆไม่รู้มันจะดูเข้าถึงง่ายมากกว่ามั้งถ้าไม่มีหน้าเลยมันลึกลับเกินไปอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยเตี๋ยวน่าจะถูกใจอะลึกลับนะ <laughs>
<laughs> ก็ใช่แต่ถ้าเรื่องหางานง่ายยากอะคิดว่าใส่รวมมันน่าจะง่ายกว่า
อะ
ได้เลย ไม่มีนะ
ก็เห็นลึกลับลึกลับเตี๋ยวน่าจะถูกใจไง
อ๋อถูกใจถูกใจ
เตี๋ยวเป็นคนลึกลับเลยลึกลับลึกลับไปก่อนต่อ
จะก็ไม่ได้รับขนาดนั้น คนปกติทั่วไป
ใคร
นั่นเองแหละ ก็ปกตินะในในสาขาทุกคนก็รู้จักฉันนะ
ใครบอก
เอาจริงฉันลึกลับน้อยกว่าตองอ่ะ
ใคร
ตองชาย <laughs> ใช่ไหมบูม หึ
จริงอันอันนี้ลึกลับจริงเตี๋ยว
Match found.
ตองลึกลับจริงตองชายอะ
อะไรนะ พี่ว่าไงนะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่น้อง
ไอ้ใช่น้องผมเป็นคนสุดท้าย
ตองเดี๋ยวพูดว่าตองตองชายตองชายไม่ใช่น้อง
โอ้ยได้น้อง ลึกลับใช่ไหมล่ะ
อันอันอันนี้จริงอันนี้จริง
ฉันบอกแล้วลึกลับ เอ้ยพี่เป็นลูกคนเดียวเปล่า ใช่พี่เป็นลูกคนเดียวมากเลย จริง เฮ้ยเหมือนกันเลย พี่เป็นคนสุดท้องใช่ไหม อ้าวพี่เป็นคนโตที่สุดเหรอ
Watch away. My crew is coming through.
แก่ว่ะ ฝากแบกฝากแบกทุกคน
โอ้
จริงๆก็แบกกันทุกคนนั่นแหละ
ลูก เป็นลูกที่โดนลำเอียงที่สุดสินะ เศร้าเลย หมายถึงว่า ส่วนมากอะถ้าของใหม่จะตกกับพี่คนโต ใช่แล้วลูกคนกลางก็จะต้องได้รับมรดก แล้วพอลูกคนกลางรับมรดกแล้วน้องก็จะได้ของใหม่ ใช่เหรอ <laughs>
เป็นได้เหรอเตี๋ยว
ประมาณนั้นแหละแต่ฉันเป็นลูกคนล่างสุดคนมีสามสามคนเหมือนกันแต่ฉันเป็นคนท้ายสุดแต่ว่าฉันได้รับมรดกตกทอดมาเรื่อยๆ
<laughs> ขออนุญาตเป็นแปลงร่างเป็นโคบแล้วกัน
ๆอ๋อเข้าใจได้
มาคุยเรื่องอะไรแบบนี้ได้ไงเนี่ย
เฮ้ยแต่ผมเป็นลูกคนเดียวเพราะว่าห่างจากพี่ชายสิบสามปี ห่างจากพี่สาวสิบสี่
ลุกโคตรหลงอะลุกลูกหลงจัดอะกอตโคตรลูก
เดี๋ยวว่า หลงมากอะ อาโมดิ อุ้ย
แก่ว่ะ
แต่ว่าอย่าง
ไม่รู้ผม แก่ว่ะนะโคตรแก่ ก็แก่ก็แก่จริงๆไหมเหรอ
หมายถึงพี่ยังไม่ใช่เพลง
อืมก็แก่พี่แก่ไหมเหรอ
อุ้ย
คิดดูวะ
แน่นอน
เอาโอดูเลยวะ ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนหรอก เด็กกระโปรง
ไม่ได้ติดในชีวิต
ก็ลอง
<laughs>
ซื้อซื้อปืนนะซื้อปืนนะ
ไม่ได้ติดในทวิต
ฮะ
ทวิต
อ๋อมันตีในทวิต
เอาพี่ยี่สิบนาที
คนนี้เข้าถึงง่ายเข้าถึงยากกว่านี้ปะ
ไม่เข้าถึงง่ายกว่า
ใช่เหรอ
มันกดแบบมันกดบทหมู่มาแล้วก็กดวาโลแล้วกดเรื่องภาษาไทย
มันจะเจอมันจะเจอใช่ปะ
ใช่แต่ YouTube ที่แบบหายไปเลย
จริงเหรอ
Right there.
โอเค
Night night. This is up top.
โอ้ยมาแก้บอก
Reloading.
เฮ้ยเพิ่ง
วาง
ไอ้เหี้ย
ไปเพิ่งไป
I got you. I got
ตูมอย่าเพิ่งไป
เฮ้ย
Spike planted.
บาร์บี้บาร์บี้หลัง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 พวกมึงอ่ะเอ้ยเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยไม่ได้ยินเสียง ทางประตู
One enemy remaining.
คนเอาว่าสวย แม่งโดนบอลคิวจอยเกือบฆ่าตายไอ้เหี้ย
Here.
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ โดน
ชิวเกิน
Gun here.
เกือบเลย
Oh,
ปืนอะไร
was that important?
ผมเป็นโคบ เป็นโคบโว้ย ดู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 ผู้เล่นดีๆก่อนนะพี่ดูดูดูผู้เล่นดีๆก่อนว่าใครเล่นอะไรดู ดูให้ดูดีๆให้ดูดีๆทีนึง ให้ก็ใช่ไงก็ให้ดูดีๆที งงเลยไอ้เหี้ยบอกบอกปืนสวยปืนสวยกูตายแล้วกูงงนะ
<laughs> แล้วเมื่อกี้ผมเดินไปดูกับบุ๋มนะปืนไหนว่าสวย
แล้ววันทีมนี่หลั่นวะสงสัยต้องปรับภาพเอาภาพลักษณ์ออกจะไปเล่นไม่อย่าโยนกูละ เออ
เอเยอะเอเยอะเอเยอะเยอะมากเยอะมาก
ติดเตี๋ยวอะไรเตี๋ยวโยน เฮ้ยมันโดนกี่ตัวแต่วันนี้เสียงโดน
ฉันล็อกเลย เยอะมากเยอะมาก
เออมันเมื่อกี้โดนไปเดียว
อ้า
Mosh pit.
มันเข้ามาแล้วเขา จะ
This is up. Shot it.
เอือ
ในทีมหมดเลย
ฮะ
Spike planted.
Oh.
มีใครไม่ตาย กูชอบของสีทองจริง
Careful now.
ไม่แล้ว
No peeking.
Enemy kill.
One enemy remaining.
Three. My ult's ready.
อุ้ย
โอ้
โห
Aw, at least they tried. Defuse the spike.
พี่พี่แก้ก่อนพี่อะ
Cheers.
ของจริงอ่ะนะของจริง ปวดอ่ะ
อืม
อาจจะเป็นอาจจะเป็นใครสักคนก็ได้
เอาผมดูคนอินโดอยู่ เขาเล่นโดนสตาร์ตอนเนี้ย
โอ้ยว่าแล้วเสียงอะไรหลุดเสียงเกียร์จริงๆไม่ร้อนจัดเลยว่ะอะแดปเตอร์แปดเคไม่ร้อนจังวะ
หืม
ฮะ
คุณซื้ออะแดปเตอร์ใหม่เหรอ
ไม่เออะแดปเตอร์อีเมาส์แปดเคอะ ร้อนเลย
อ๋อ
ทำงานหนักจัด
ต้องใส่อะแดปเตอร์แยกด้วยนะ
เฮ้ย
โอ้ยมันนั้นมัน
เหี้ย
ต้องต้องใส่เดี๋ยวถ้าเกิดจะเล่นแปดเคต้องใส่ด้วย
Spike down C.
โดนหลังอ่ะ ใน site B หนึ่งนะ กำลังเดินออกมา
Up you go.
ใน site B
Last player standing.
มันออกมาแล้วแหละ
ยังไม่โดนเลยวะ
ไม่เห็นใช่ไหมเมื่อกี้
There's my buddy.
ไม่เห็นอะไรหรอ แต่ถ้าถ้าเห็นที่ฟูยิงผมเห็นนะนั่นแหละ
โอเค
หนักมาก
ค่อยๆยิงค่อยๆยิงมันกากมันกาก
อุ้ย
<laughs>
Up and away. Somebody's there.
ไม่โดนได้ไงวะเหี้ย
Spike planted.
อ๋อ อุ้ย
จำสแกร์
ปิงดิฟปิงดิฟปิงมันเก้าเอง
ถึงเก้าเหรอ ไอพวกสิงคโปร์นี่หว่า
มันไม่โดนได้ไงวะ
ไอพวกสิงคโปร์เอ้ยสิงคโปร์เช้าเหรอ
มันยิงยัดอย่างเงี้ย
รับเองเหรอ
เออไม่โดนไม่โดน
อะไรวะนั่งเล่นข้างเครื่องเซิร์ฟไหมนะ
ทั้ง ทั้งแมปอะ
ฮะ
นั่งเล่นข้างเครื่องเซิร์ฟไหมนะ
ไม่ไอ ไอไอพวกสิงคโปร์เป็นอย่างประมาณนี้ละประมาณสิบนะ
อ๋อสิงคโปร์
ใช่
ประเทศมันไม่ได้กว้างนี่หว่า
อุ้ย
อ๋อ
ไม่ได้บูลลี่ <laughs> ไม่ได้บูลลี่ไม่ได้บูลลี่
เมารัวๆอะไรแม่งแบบอะแดปเตอร์ร้อนจัด
Saw you, Mosh.
ดีดี
Right here.
เอาไอ้
อุ้ยแม่งไม่ตายเสียด
อยู่อยู่หมดเลยอยู่หมดเลยอยู่ข้างหน้า
Spike planted.
น่าอยู่เมนหมดเลยนะ
My ultimate's ready.
เดี๋ยวพี่ให้เดี๋ยวพี่ให้
Go!
One enemy remaining.
Blocking movement.
อุ้ย
Last player standing.
อะ ไปโน่นละ
Going up.
เฮ้ยจูบกันจูบเลย
ใช่
Cheeky.
เย้
อะไรขี้เกียจเมื่อกี้ใครขี้เกียจวะ
Dropping a
ใช่อะไรใช้หีเล่น ลืมลืมลืมโทษทีโทษที ไปไปไปเปลี่ยนหมวดหมู่เป็นหมวดผู้ใหญ่ไปพี่ไปจบเลย เป็นสิบแปดบวกอะ
เฮ้ยอันเตะห้าตัวอะไรวะ
ไม่โดนไม่โดน
ช่องโดนแบนแน่ เก็บเลยแล้วกัน
Blow 'em up, Mosh. You should run.
You should run.
เล่นได้เล่นได้เดี๋ยวยิงให้
โอ้ยเจ็บเจ็บตั้งใจ
Spike planted.
อุ้ยลืมไปเลย ลืมไปเลยว่ามี skill Q
Oh yeah!
แปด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 
Monster on the loose!
เฮ้ย
เฮ้ยตายพี่ปูตาย
Last player standing.
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมีมีเอาตาย
อะไรก็ว่ากันเลย
Kill confirmed.
ตัวทุกอย่างเลย
No escape.
มันไม่วิ่งไปใน site มันวิ่งมาหาเรา
พี่เซฟว่าไหนนะ
เหรอ
ปืนมันเอาปืนมึงไปแล้ว
เฮ้ยแต่แต่แต่
My ult is ready.
โคตรแหวนอะ
อืม Here here here
ทำอะไรวะนะ
Dizzy's up.
โอ้
Somebody's there.
Last player standing.
ไอ้เหี้ยมัน มันย่อ ชิปเดิน
You will not kill my
ไอ้เหี้ยใคร
เฮ้ย
ally.
เกมเร็วเกมเร็ว
มายิงวะ
เฮ้ย
หนึ่งห้ามถือว่าลง
พูดหาย
โอ้โหแค่แค่ปืนก็แค่ปืนนี่ก็ไม่สามารถยิงได้แล้วสิยิงเลย
เยอะว่ะ
ไปชิว
Have a kit.
อุ้ย นั่นด้วย
Spike planted.
No charges.
อุ้ย
โอ้โหยิงอะไรอ่ะเมื่อกี้ยิงอะไรวะ
ไปยิงด้วยกันดิ เปิดเร็วด้วยเปิดมาตายหมดเลย
เอาไอ้ป้ามึงเอาไอ้ป้าอยากอยากบอกว่าเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ได้อยู่ด้วยไง
เอาไปมาวะ
มันยิงอย่างเงี้ยเมื่อกี้ไอเลน่า
<laughs> แล้วก็เด้งเข้าหัว
เออไอ้เหี้ยคือทอเลยวะไอ้เกมเหี้ยเนี่ย
อุ้ย
ใครจะเล่นก็เล่นนะ
นั่นนะบอก พังพังเพราะตัวเองอะบอกเลย ไม่มารอบนี้มันรู้วะว่าเราเยอะ
เงียบ
ดันด้วยกันเลยไปไหน
แต่ก็เหรอโอเคแป๊บไปละ
มาเลยมาเลย มาด้วยกันเลย
ซีรีเทคเหรอ
อ่ะเดี๋ยวเข้าทางนี้กัน
Right there.
ไหวชิว
Pull them Up you go. Grave. Reeling them in.
อ่าแคบมาก
Spike down, C.
Back like I never left.
Last player
แฟด
โอ้ย
standing.
แฟดโดนตอนตอนนั้นได้วะ
Spike planted.
งงอ่ะแฟดยังไม่ยังยังไม่ได้ออกร่างนั้นเลยแฟดเอ็กโกบินใส่หน้าได้วะมันเป็นไอไม่ได้เป็นไอเฟรมเหรอ